มาดูพันธุ์เต่าทะเล
ปัง มาเข้าเวร
เต่าเต่าชอบไหมครับ
ถ่ายเลย
ใจยิ้มหน่อย ของเล่นที่ไหนอ่ะ
ชลบุรีเหรอ
มันไม่ได้แข็งมาก ใกล้ที่จะสูญพันธุ์แล้วด้วย เพราะอายุผสมพันธุ์ของมันอยู่ที่ 14-25 ปี ครับอายุผสมพันธุ์ ยาว แล้วก็ ผักตกตะกอนเพิ่มความเค็มหน่อย
กลัวนั้นใช่ไหมมือเราไม่รู้ไปโดนอะไรมาบ้างเดี๋ยว
รอเด็กนักเรียนมาไปให้
รอแป๊บนะนี่เหมือน
สาหร่ายทะเลพวกหญ้าทะเลเป็นสัตว์มังสวิรัติ อาจจะกินปลาบ้างใน
เรารับมาตั้งแต่อายุ 20 วันนะครับ จนถึงขนาดที่เราสามารถปล่อยได้เราก็จะปล่อยแต่ส่วนเต่าใหญ่นี้ เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้รู้ว่าเรามีเต่าที่ว่าตัวใหญ่ก็มี ถ้าตัวที่มันผสมพันธุ์ได้มันอายุประมาณ 15 ปี ตัวมันใหญ่เท่าฝากระโปรงรถนะครับ เต่านะครับไม่ต้องห่วงนักเรียนเต่ามันไม่ใช่สัตว์ดุร้ายมันไม่เหมือนเต่าบกนะครับที่ไปจับมันแล้วมันจะกัดนะครับ แต่ว่าที่ไม่อยากให้จับเพราะว่านักเรียนอ่ะมือบางทีเราธรรมดาแล้วผู้หญิงด้วยทาครีมกันแดดที่มันก็ ไม่ต้องแยกก้างแยกอะไรออกนะครับมัน เสียกินเต่านะครับแต่เครื่องในเขาไม่กินนะเนื่องจากว่าเต่านะครับ มันมีต่อมเก็บสารพิษนะครับ มันกินแมงกะพรุนไฟได้กินสาหร่ายที่เป็นพิษได้นะครับ โดยที่ตัวมันไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แต่พิษจะสะสมในร่างกายของมันแล้วมันก็จะขับมาตอนที่มันอายุ50-60 ปีไปแล้วมันค่อยขับถ่ายออกมาทีหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าขับพิษนะไม่ใช่ขับ ต่อตัวนะครับติดคุกอีก1 ปีนะครับโทษไม่มีการรอลงอาญานะครับทั้งปรับให้ทั้ง